Buddy entered your channel. User entered your channel.
โหล
ครับ
ไหนวะ
ทีมที่ตัวแม่
เอาเอาไประเบิดกลุ่มเลยไหม
ด่าไม่ต้องไปด่า
Buddy left your channel.
บ้าวะ
Channel switched.
ได้ปะ
Buddy joined your channel.
อะไร
ใครด่าน้องผมครับ
ด่าเองอะทำไมคะ
ใครนะ
ด่าเองเนี่ยค่ะทำคะมีอะไร
แป๊บนึง
ทำไมคะ
ทำไมถึงด่าน้องผมอะครับ น้องผมทำอะไรให้ถึงโดนด่าครับ
ใครเนี่ย
ทำไมต้องด่าน้องผม
ครับ
น้องผมทำอะไรด่า ถามน้องคุณสิคะเวลากับคนอื่นน่ะ เคยพูดจาดีบ้างไหมไม่มีอะค่ะมึงมึงกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตลอดถามหน่อยค่ะว่าเขาชอบมากเวลาน้องคุณพูดอย่างเงี้ย
เอาล่ะครับ ก็เลยด่าน้องผมเละเลย ว่างั้นใช่ไหม
แต่ไม่ได้หรอเวลาน้องคุณพูดไอ้เหี้ยคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาคิดยังไงแค่นี้พูดแค่
คนคนอื่นนี่หมายถึงใครครับ หมายถึงคุณคนเดียวหรือเปล่า ฮะ
อะไร
เกียนอย่าไปเกียนไล่
เอ้า
ยิงไม่ถูกกันทีนี้
อะไรคนละเรื่องเดียวกันแล้วมั้ง
อะไร
ใครใครเนี่ยใครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนใครเนี่ย
อะไรวะ เออ
ใครเนี่ยใครเนี่ยกำลังฟังอยู่ใครเนี่ย
เออครับ อืม ผมอ่ะพี่มัน
อืม
ก็ผมว่าเรียกก็อ่าพวกคู่กรณีเขามาเคลียร์กันดีกว่าได้รู้
เออกำลัง
เออเรียกไอ้อาร์ตมาเลย
ปิดลำโพงหนีซะงั้น
เรียกมันมาเลยไอ้อาร์ตอะ
จะได้นั่นเออว่าใครผิดใครถูกอะไรก็เคลียร์กันไป
มันเขาไม่ใช่กับพี่เบลหรอกจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็หลายคนแล้วซันนี่ก็เป็นคนอื่นก็เป็นทำแบบเนี้ยตลอด
พิงใจเย็นแป๊บหนึ่งนะพิงนะเดี๋ยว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 เคลียร์กันไป
อ่ะน้องผมมาแล้วเนี่ย
ทำอะไรกัน
อ่า
เคลียร์ไปเคลียร์ไป
เงียบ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 
อะไรเนี่ย
อาร์ตอาร์ตไปแซวอะไรเขาผมด่า
เอา
ก็บอกว่า
อาร์ตบอกพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
แซวเล็กๆน้อยๆอะไรอ่ะไม่ต้องมาด่ากัน
ทีละคน
ไร้สาระ
เออ
แม่งซันนี่กูก็แซวคนนี้กูก็แซวโดนอีกแล้ว
เออ
อะไร
แล้วเห็นข่าวว่าด่าน้องผมเละเลยนี่
เฮ้ยไม่ต้องพูดหรอกอะไรมากมายพี่ อะไรอ่ะ
ไม่เงียบอ่ะ
เนี่ยป่ะผมก็แค่เล่นอ่ะเรื่องอะไรผมเนี่ย
ก็แค่เล่นมึงเล่นอย่างเงี้ยตลอดละอาร์ตแล้ว
อ้าวอย่าพูดมึงสิครับ
หลายคนแล้ว
ไหนทำสันดานแบบน้องผมอ่ะ
ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวหรอกหลายคนแล้วที่เป็นอย่างเงี้ย
เอาไหนบอกว่า
คุยกันนะคุยกันดีๆนะไม่มีหรอกมึงกูมึงกูอ่ะมีมึงคนเดียวนี่แหละพูดอ่ะ
ขออนุญาตครับ
อ้าว
ขออนุญาตครับ
ผมอีกแล้ว
ขออนุญาตครับผม ขอเฉพาะในแคนก่อนนะครับ
เอาเลยตามสบายพี่
สังคมส่วนรวมอะมึงหนักไหมอะไรญาติอะมีไหม พูดจาดีๆกับคนอื่นเป็นหรือไง
เบาพี
ต้องพูดมึงกูมึงกูตลอดอ่ะ
เดี๋ยวพีคพีคฟังพี่หนูก่อนดิ
คนหลายรอบแล้วแต่เขาไม่กล้าพูดเขาเห็นเป็นแคน
พีคเดี๋ยวฟังพี่หนูก่อน
ทนไม่ไหวแล้วกูเลยพูด
อะไรวะผิดผิดผมผิดอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ใครผิดกำลังฟังอยู่นี่ไงว่าเรื่องมัน
ให้พี่หนูพูดก่อน
อะไร เราสองคนไปคุยอะไรกันทำไมต้องผิดใจกันขนาดนี้
คือพี่ไม่ได้คุยเลยไม่ได้ใจหรอก เข้าใจป่าวว่าคนในแคนหลายคนไม่ชอบเวลามันพูดพี่รู้นะพี่เข้าใจนะเออว่ามันไม่ได้คิดอะไร แต่คำพูดมาทำให้คนอื่นเขารู้สึกเข้าใจปะ
อ่า
เออ คนแก่ๆอ่ะพูดอะไรคนอายุของมันนะแต่มันพูดมึงกูคนอื่นอ่ะ คนที่ฟังคนที่คุยกับมันอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง ที่เขาไม่พูดเขาไม่เตือนมันเขาเห็นเป็นคนมันเขาเห็นมันเป็นคนในแคนเขาเลยไม่พูดไม่เตือนมีแต่คนเก็บเงียบแต่อันเนี้ยมันหลายรอบแล้วพี่ก็เลยพูด
หลายรอบอีกแล้ว
ใช่ไหม
อะไรวะผิดอีกแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ดีกว่านะ
งานกูข้ออีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะไออาร์ตอ่ะมันพูดอย่างนี้จริงมันพูดมึงกูกับผมเหมือนกันอ่ะแต่เราก็ต้องรู้ว่าใจมันอ่ะมันได้มันคิดยังไงหรือเปล่ามันคำพูดมึงกูแต่นิสัยมันก็โอเค
เออผมก็ไม่ได้ไปว่าอะไร
อะไรขนาดนั้นหรอกพีคอย่าไปคิด
เครียดอะไรนักหนา
วันนี้ก็เลยไม่มีใครมันเลยสักคนไม่มีใครพูดกล้าพูดกับมันสักคนก็เลยให้มันพูดจนถึงปัจจุบันเนี้ยแต่ก่อนนะเรียกว่าอะไรเรียกพี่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 แต่ก่อนพี่เดี๋ยวนี้มึงกู
ผมฟังฟัง
คิดอะไรมากคิดอะไรมาก
ไม่ไม่ปอปอกูฟังดูนะเว้ยมันเป็นเหมือนการหมั่นไส้ส่วนตัว ความจริงอ่ะถ้าถ้าเจ้าของเรื่องอ่ะเขาไม่ชอบหรือไม่ชอบคำพูดอะไรอ่ะทำไมไม่บอกน้องคนเดียวไม่บอกน้องดีๆแล้วคุณเป็นใครไปแสดงความรู้สึกต่อเขาเขาเอาเรื่องของเขามามาเล่าให้คุณฟังว่าเออเขาไม่ชอบน้องอาร์ตอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็เลยด่าน้องสาสารพัดสารเพเลยทำไมคุณไม่ให้เขาบอกเออน้องพี่ไม่ชอบแบบนี้นะทำไมไม่ไม่ให้เขาพูดเองทำไมคุณมามาพูดแทนแล้วมาด่าน้องผมเยอะขนาดนั้นน่ะแล้วคุณทำไมคุณไปแบกรับความรู้สึกของคนอื่นเหรอหรือว่าเขาคนอื่นเขาพูดให้ให้เธอฟังแล้วทำไมเธอไม่บอกน้องดี
พี่นอนตามนั้น
ๆฮะ อันนี้มันฟังฟังดู
แอมแอมแอม
มันหมั่นไส้ส่วนตัวนี่หว่า
แอมแอมแอมเดี๋ยวหยุดก่อนอ่ะเดี๋ยวให้พี่หนูพูดดีกว่า เออ พี่หนูตัดใจเลยดีกว่า ตัดสินใจเลยดีกว่า เอาไงดี
ไปดิ
พี่หนูพี่
ก็ไม่ได้เข้าข้างใคร
เออ เอาพี่หนูดีกว่า ง่ายดีเพราะเป็นของแคนด้วย เป็น
เพราะว่า
ใหญ่ผู้ใหญ่ด้วย
ผมก็ไม่ใช่ของแคนผมก็มา
เป็นผู้ใหญ่ด้วย
เหมือนกัน
ไม่ไม่เป็นผู้ใหญ่ไง อายุ
คุณผู้ใหญ่พูดมาดิแหมผม
เฮ้ยพี่เขาเป็น
ปากผมนี่แหละ
กำนันแล้วเขาเป็นกำนันแล้วผู้ใหญ่เก่าไปแล้ว
เออ
แต่ถ้าพูดถึงว่าเล่นกับอาร์ตน่ะ โอเคมันก็ค่อนข้างพูดจาแบบมะนาวไม่มีน้ำก็เข้าใจ
อืม
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่า จริง
ก็เอางี้นะผมขอพูดหน่อยนะ ในฐานะก็อยู่มาพร้อมเริ่มแรกกับวินนะนะแต่ผมกลับมาใหม่ก็เหมือนคนใหม่แต่ขอพูดนิดนึงว่า เออ ก็เอาเป็นว่าขอโทษกันไปแล้วกันเนาะก็ถ้าจะพิงเขาไม่ชอบงี้อาร์ตก็อย่าไปอะไรเขามากแล้วกันนะพูดกันดี
โอ้โหผมที่หลังผมก็ไม่พูดก็ได้แหมผมก็เล่นนิสัยผมก็อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ว่าใครไม่ดีเข้าใจฟังพี่กันดิ
อ่า อ่าขอโทษขอโทษพี่
คือเป็นกลางไม่เข้าข้างใครนะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พิงเขาชอบงี้เองก็อย่าไปพูดเขาอย่างนั้น
ครับผมครับผม
พูดกันดีๆคุยกันได้ปกติเหมือนเดิมเราแค่เดียวกัน
ครับผม อ่า
นะเอาก็เอาเรา
ขอโทษขออภัยกันไปซะ
ผู้ชาย ยอมเขาไปหน่อยแล้วกันนะผู้ชายนะยอมยอมเขาไปหน่อยแล้วกัน
เออเออเออโอเคโอเคผมไม่ว่าแล้ว
พิง นะพี่ใจเย็นนะ
จบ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 อะไรมากมาย
เออ
แค่แค่นี้แค่นี้แค่หน่อยมันสะเทือนถึงขนาดนี้ผมก็ไม่พูดก็ได้แหมรู้อยู่ผมพูดผมก็ปากนี้แหละ
User joined your channel.
มันไม่ใช่ว่าห้ามพูด
เออ
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นผู้หญิง
เออก็คือเออ
ก็ไม่ถูก
ก็เอางี้อาร์ตใครที่รับไม่ได้ก็พูดดีๆเขาส่วนคนอื่นก็มึงจะพูดไงก็แล้วแต่มึงแล้วกัน
ไงก็ไม่ต้องทักดีกว่าทักไปเดี๋ยวก็
เออ แต่ส่วนที่เขารับไม่ได้ก็พูดดีๆกับเขาเอา
ถ้าอย่างว่านะ
มีทั้งคนคนธรรมดาแหละคนหมู่มากมีทั้งเข้าใจเราไม่เข้าใจเราแล้วก็อ่าแล้วก็ดูดูกันไปค่อยๆพูดกันไปดีกว่าเนาะเป็นกลางๆกันใจเย็นแล้วกัน
คนรักมีเป็นหมื่น
ไปละ
คนเกลียดมีเป็นแสน
ถูกต้องครับ
ไปแล้วนะพี่ขอบคุณนะครับ ไปก่อนนะ
ไม่ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วโอเค
ใจเย็นใจเย็นไม่ได้ห้าม
ผมไม่
พูด
ผมผมไม่ได้ว่าอะไรแหม
เอออาร์ตมาคุยกับพี่ดิ
ฮะ
ใจเย็น
มาคุย มาคุยกับพี่ดิ
เออไหนไหน
ห้อง
คุยอะไรเนี่ยเหรอนบเหรอ
เออ
User left your channel.
อ่ะพี่หนูไงผมไปก่อนนะพี่หนู
ฮะ
ไปก่อนนะครับ
ยังไง
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว เข้ามาฟังเรื่องอาร์ตเฉย
โอ้จะรีบไปไหนเรา
ๆเดี๋ยวงานเยอะแยะ
โอ้เยี่ยวแตกเยี่ยวแตกปวดเยี่ยวเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเยี่ยวราดเลยเหรอ
โอ้
เกินไปแล้วมั้ง
พูดนิดหน่อยผมเยี่ยวลาดเลยเนี่ยตายตาย
ยังไม่ถึงสองขวดเลยมีคนเยี่ยวราด